สวัสดีครับเอฟซีครับ อ่ะ มื้อนี้เฮามาเฮ็ดลาบปลาตะเพียนกินกันครับ ผมสิเอาแต่เนื้อมัน ก็สิเหลือติดกระดูกไว้จักหน่อย เพื่อสิเอาไปต้มเนาะครับเนาะ มือผมนี่เป็นข่าเด้อครับเด้อ ข่าซอย ผมสิเอามาสับใส่กับเนื้อปลา เอา แหลกแล้วครับ แหลกแล้ว ใกล้จะได้กินแล้ว นี่ใส่จานไว้ ลูกน้องเอาไปล้างมาให้แล้ว ตัดหางออก ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด เกลือช้อนชาหนึ่ง แล้วก็น้ำปลาแดกช้อนหัวโตหนึ่ง ผมใส่ไว้ อ่ะ น้ำเดือดแล้ว เฮาเอาปลาลงเลย อ่ะ หลังจากนั้นเราก็ตั้งกระทะครับ เอาน้ำต้มนี่ใส่ เอาปลาที่เราสับลงขั่วครับ ขั่วให้สุก ใส่เกลือไปนิดนึงเด้อ ประมาณครึ่งปลายช้อนชา ใส่พริก เฮาสิมาปรุงต้มกัน แล้วก็ใส่พริกทอดครับ ความเปรี้ยวผมสิเอาจากไอ้บ๊วยนะครับ บ๊วย 2 เม็ดใส่ลงไป ชูรส 1 ช้อนชา น้ำปลา 1 ช้อนหัวโต ใส่น้ำปลาแดกไปช้อนหนึ่งครับ ใส่ต้นหอมแล้วก็หอมเปรย์ผักชีลงไป น้ำกระเทียมดอง 1 ช้อน น้ำปลา 1 ช้อน น้ำมะนาว 1 ช้อน อ้าว พริกนี่ ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลาย ผู้ใดมักหน่อยก็ใส่หน่อยเด้อครับเด้อ ใส่น้ำปลาร้านิดนึงครับ ประมาณครึ่งช้อน เสร็จเรียบร้อย ใส่หอมแดง หอมเปรย์ ต้นหอม ผักชี แล้วก็พริกสดครับ เอาคั่วครับ จานเลยครับ นี่ นี่เสร็จเรียบร้อยครับ แต่งจานสวยๆ แต่ว่าอยู่ในร้านที่ผมบ่ออกเมนูนี่ เพราะว่าผมย้านมันพลาดเนาะครับเนาะ ย้านมันมีก้างไปตำคอลูกค้า ผมก็เลยบ่ออกเป็นเมนู แต่ว่าตัวเนี้ยผมเฮ็ดกินเองนะครับเด้อ เอา ผู้ใดอยากได้สูตรของเสือโหยก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งนะครับเด้อ เดี๋ยวผมจะไปตักต้มมาสู่กิน อ้าว นี่ต้มเฮาก็เรียบร้อยแล้ว อ้าว ตักปลาเลย เทน้ำลง นี่ละ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิมีต้มปลาสดกินกับลาบปลาแบบนี้ครับผม นี่ โอเคครับ สูตรเสือโหยเรียบร้อยครับผม สวัสดีครับ